โนครับท่านจำวัดอยู่ที่วัดไทยภูมิมาโล ครับ พุทธคยาประเทศอินเดียเขาขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งครับ15 นาทีโดยประมาณครับผมสาธุครับ
ขอถวายความเคารพ พระมหาเถรานุเถระ อุบาสกอุบาสิกาทุกคนทุกท่าน ในภาควันนี้นะครับเราเพิ่งจะได้สวดไปในส่วนของอภิภายตนะ 8นะครับแล้วก็วิโมกข์ 8แล้วก็จะได้บรรยายทั้งสองหัวข้อนี้นะครับซึ่งเป็นนัยยะสำคัญ ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงแสดงกับพระอานนท์ไว้แล้วก็ต้องแสดงสองข้อนี้ต่อกันด้วย ถ้าเราพูดถึงอภิภายตนะ เราก็ต้องพูดถึงวิโมกข์ถ้าไม่พูด ถึงอภิภายตนะเราจะไม่เข้าใจวิโมกข์ 8ที่พระองค์แสดงต่อถ้าเราไปอ่านเฉพาะวิโมกข์ 8เราก็จะไม่เข้าใจ นะ เพราะว่าพระองค์ทรงแสดงเป็นไปตามลำดับ ในวิโมกข์ 8นะข้อที่ 1เนี่ยพูดถึงว่าเรามีรูปสัญญาภายในเราเห็นรูปทั้งหลายในภายนอกเนี่ยมีขนาดเล็กมีสันฐานเล็ก นะเห็นว่าดีหรือไม่ดีแล้วเราก็ครอบงำได้อภิภายตนะเนี่ยมาจากศัพท์ที่คำว่าอภิภูแล้วก็อายตนะนะครับแปลว่าการเข้าไปครอบงำจิตเรามีอำนาจที่จะไปครอบงำ ด้วยอำนาจอายตนะ 8 ข้อนี้ได้ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายเป็นข้อๆนะครับเราว่าไปก่อนว่ามี 8 มีอะไรบ้าง อันที่สองก็เรามีรูปสัญญาภายในเราเห็นรูปทั้งหลายในภายนอกและเรามีสัญญาที่เราจะครอบงำจิตนี้มีอำนาจ ในการที่จะครอบงำรูปในภายนอกที่มีขนาดใหญ่นี้ได้เรียกว่าอภิภายตนะข้อที่สอง ข้อที่สามก็คือมีอรูปสัญญาภายในเห็นรูปทั้งหลายในภายนอกมีขนาดเล็ก ข้อที่สี่ก็มีอรูปสัญญาภายในเห็นภายนอกมีขนาดใหญ่ ข้อที่ห้านะฮะมีอรูปสัญญาภายในเห็นรูปทั้งหลายในภายนอกมีสีเขียวมีสันฐานเขียวมีลักษณะเขียว ตรงกับภาษาบาลีคือนีละ นะเดี๋ยวเราจะได้ว่าข้อต่อไปเราจะเห็นความสอดคล้อง ข้อที่6นะครับมีรูปสัญญาภายในเห็นรูปทั้งหลายในภายนอกมีสีเหลือง ปีตะ ข้อที่7เห็นมี สัญญามีอรูปสัญญาในภายในเห็นรูปในภายนอกมีสีแดงโลหิตะ ข้อที่8มีอรูปสัญญาภายในเห็นรูปทั้งหลายในภายนอกมีสีขาวโอทาตะ สี่ข้อนี้เนี่ยสอดคล้องกับอะไรครับวรรณกสิณสี่ วรรณกสิณสี่ก็การกำหนดสีเขียวนีละการกำหนด สีเหลืองปีตะการกำหนดสีแดงโลหิตะการกำหนดสีขาวโอทาตะ ทีนี้มาพูดถึงข้อ1 2 3 4ก่อน1กับ2เนี่ยท่านบอกว่ามีรูปสัญญาภายใน แล้วก็เห็นรูปทั้งหลายในภายนอกที่มีขนาดเล็กขนาดใหญ่ การที่เราจะมีอำนาจจิตที่จะไปครอบงำรูป ท่าน ต้องเข้าใจก่อนว่าการที่เราจะไป อาศัยการครอบงำรูปเราก็ต้องรู้จักนามรูปก่อนนามรูปเราพูดไปหรือยังครับ เราพูดไปแล้วใช่ไหมเราพูดถึงเรื่องอริยสัจสี่เราพูดถึงปฏิจจสมุปบาทเราพูดไปแล้วยิ่งพ่อออกไม่ออกเรียนอภิธรรมมาด้วยนี่ยิ่งง่ายเลย เราท่องจำกันมาอย่างดีรูปคือรูป28เป็นมหาภูตรูป4ดินน้ำไฟลม แล้วก็เป็นรูปที่อาศัยมหาภูตอีก24โดยเรามาพูดถึงไอ้สิ่งที่สำคัญอีก10ข้อนั่นคือภาษาทะ ภาษาทะรูปเนี่ยแปลว่าที่ตั้งที่อาศัย อยู่ภายในอยู่กับตัวเรามีอะไรบ้าง1จักขุตา2โสตะหู3ฆานะจมูก4ชิวหาลิ้น5กายะกาย เป็นภาษาทะเป็นที่ตั้งศัพท์การแพทย์เราก็ใช้คำว่าประสาทตาจักขุประสาท ประสาทหู นะครับประสาทจมูกประสาทลิ้นประสาทกาย พอคู่กับข้างนอกที่เรียกว่าโคจรรูปคือสิ่งที่โคจรมากระทบ อะไรล่ะที่โคจรมากระทบตาก็คือรูปะรูป สิ่งที่มากระทบหูก็สัททะเสียง เสียงนี่โคจรมากระทบหูคันธะคือกลิ่นที่โคจรมากระทบกับจมูก รสะคือรสที่โคจรมากระทบลิ้นโผฏฐัพพะคือสิ่งที่โคจรที่มากระทบทางกาย ทีนี้แล้วเราจะครอบงำได้อย่างไรเนี่ยเราก็รู้ ข้อมูลพื้นฐานและเป็น Database เป็นข้อมูลพื้นฐานแล้วว่าอ๋ออายตนะนี่แหละเป็นปัจจัยทำให้เกิดอะไรครับ เราเพิ่งจะสวดไปเมื่อวันก่อนเองปฏิจจสมุปบาทอายตนะสลายตนะเป็นปัจจัยทำให้เกิด ผัสสะผัสสะเป็นปัจจัยทำให้เกิด เวทนาเวทนาเป็นปัจจัยทำให้เกิด ตัณหา เราจะครอบงำรูปได้อย่างนี้เพราะว่าเรารู้จักแล้วว่าอะไรเป็นที่ตั้งอะไรเป็นสิ่งที่โคจรมาโดยเฉพาะข้อ1 2 3 4ท่านจะหมายเอาสิ่งที่จะทำให้ได้เป็นไปเพื่อ ฌานะคือฌาน ครับในอภิภยตนะกับวิโมกข์เนี่ยจะเน้นไปในเรื่องของฌานแล้วก็อรูปฌานเป็นหลัก แต่ก่อนที่เราจะไปมีอำนาจจิตที่จะครอบงำเนี่ยเราก็ต้องมาทวนตัวเราเองก่อนว่ารูปสัญญาที่เป็นเห็นชัดในข้อ1ข้อ2เนี่ย เราถูกครอบงำในแต่ละวันเท่าไหร่ที่เป็นไปด้วยอำนาจแห่งตัณหาสาม ตาที่เราไปเห็นรูปเนี่ยเราครอบงำได้ไหมหรือว่าถูกรูปครอบงำในแต่ละวันตื่นมาจนทั้งบัดนี้เราถูกรูปทั้งหลายครอบงำซะส่วนใหญ่เพราะเราตกไปอำนาจของกามตัณหาถูกกระทบและก็ชอบใจเราไม่ได้กำหนดรู้ไม่ได้กำหนดละไม่ได้พิจารณาเท่าทัน เราก็ถูกเสียง ครอบงำรูปครอบงำอีกแล้ว สัทธะเสียงก็เป็นรูปเมื่อกี้เราเพิ่งพูดไปรูปภายในรูปภายนอกภาษาทะโคจระเนี่ยรูปเสียงก็เป็นโคจรรูปที่ครอบงำมาเราไปได้ยินเสียงที่พอใจที่ชื่นใจโอ้วันนี้ นะแต่งตัวสวยจังเลยวันนี้ผิวพรรณผุดผ่องจังเลย เสียงทั้งหลายก็ครอบงำจิตของเรา กลิ่นทั้งหลายด้วยอำนาจครอบงำด้วยความชอบและความไม่ชอบบางคนเข้ามาก็ได้กลิ่นธูปที่มีความฉุนที่มีความไม่พอดีมากเกินไปก็เกิดอารมณ์โทสะจิต มาจากโทสะมูลจิตสองคือปฏิฆะหนึ่งโทมนัสไม่ชอบใจหนึ่ง ถูกโทสะจิตเข้าครอบงำด้วย ฆานะ ฆานะ เป็นปัจจัยทำให้เกิดโทสะจิต เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้แล้วว่า รูปทั้งหลายที่โคจรมานี้เราจะครอบงำได้เราจะมีอำนาจเหนือกว่า ก็ต้องเป็นผู้ที่กำหนดรู้ได้เท่าทัน พิจารณาละได้อย่างถี่ถ้วน พิจารณาละอย่างไรพระพุทธเจ้าพระองค์สอนไว้แล้วในอนัตตลกนสูตรแม้แต่ที่เราสวดกันในมหาปรินิพพานสูตร ก็มีกล่าวไว้ว่า ให้พิจารณาโดยความเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ไม่เที่ยงอย่างไรไม่เที่ยงเพราะว่าสิ้นไปเสื่อมไปสลายไปคลายไปดับไปเป็นธรรมดา เป็นทุกข์เพราะอะไรเพราะถูกปัจจัยปรุงแต่งถูกสภาวะทั้งหลายบีบคั้นเพราะทนอยู่ไม่ได้ ความทุกข์จึงเกิดขึ้น ที่เป็นอนัตตาเพราะว่ามีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดา มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาไม่ตกอยู่ในอำนาจไม่สามารถสั่งบังคับได้ นี่คือให้เราพิจารณารู้กำหนดละเพื่อไม่ให้เกิดอกุศลธรรมดวงต่อๆไปก็คือตัณหาใช่ไหมเรากำหนดรู้อายตนะที่เป็นปัจจัยทำให้เกิดผัสสะคือถูกกระทบจากอายตนะภายนอกภายใน ก็เป็นเวทนาคือความรู้สึกคือธรรมชาติที่เสวยอารมณ์ แล้วเขาก็จะ พัฒนาต่อยอดไปเป็นตัณหาสามเมื่อเรารู้เท่าทันอย่างนี้แล้วกำหนดรู้กำหนดพิจารณาละบ่อยๆแล้วการพิจารณาไตรลักษณ์อย่างนี้ก็ขึ้นชื่อว่าเจริญอนุปัสสนาสามก็ขึ้นชื่อว่าเจริญวิปัสสนาในวิปัสสนากถา ด้วยเหตุอย่างนี้แหละเราถึงจะสร้างปัจจัยสร้างเหตุที่เราจะไปครอบงำรูปก็คืออภิภายตนะ ในข้อที่หนึ่งได้ คือมีรูปสัญญาภายในภายในคืออะไร ตอนที่เราพูดถึงกายในกาย กายภายในกายภายนอกเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมในคำว่าในภายในนี้คืออะไรถ้าเราไปดูในพระสูตรตอนท้าย ภายในนั้นก็คือ ตัวเราเองตัวเจ้าของ ภายนอกคืออะไรบุคคลอื่นสัตว์อื่นเห็นกายในกายก็คือเห็นกายทั้ง6อย่างที่อยู่ภาย ของเราเองเนี่ยแหละ เดี๋ยวเราจะได้ว่ากันในส่วนอื่นๆก็ขายของไว้ก่อนถ้าใครอยากเข้าใจได้อย่างแจ่มแจ้งอย่างลึกซึ้งอย่างละเอียดก็เรียนเชิญในช่วงในพรรษาก็จะมีการสอนที่วัดราวพุทธคยานานาชาตินอกจากสอนที่วัดแล้วเราก็ ออนไลน์ทุกคนก็สามารถที่จะฟังแล้วก็เรียนรู้ไปพร้อมกันได้ เราเห็นเวทนาในเวทนาเวทนาก็คือ เวทนาของเราที่อาศัยขันธ์ห้านี้เกิดอาศัยอายตนะนี้เกิด เห็นจิตที่เสวยเวทนาอยู่จิต16อย่างจิตมีราคะจิตไม่มีราคะจิตมีโทสะจิตไม่มีโทสะจิตมีโมหะจิตไม่มีโมหะจิตหดหู่จิตฟุ้งซ่าน8อย่างนี้เกิดกับเราตลอดตั้งแต่ตื่นจนหลับ แต่เมื่อใดก็ตามที่เราเริ่มมีสติเริ่มเจริญเริ่มปฏิบัติเริ่มภาวนาจิตอีก8อย่างที่เหลือก็จะเกิด จิตเป็นมหคตะจิตไม่เป็นมหคตะจิตมีจิตอื่นยิ่งกว่าจิตไม่มีจิตอื่นยิ่งกว่าจิตเป็นสมาธิจิตไม่เป็นสมาธิจิตพ้นแล้วแล้วก็จิตไม่พ้นแล้ว8อย่างหลังก็จะตามมา เพราะนั้น ถ้ามาเราพูดถึงข้อที่3 4ก็คืออรูปสัญญา อรูปสัญญาในภายในคำว่าอรูปแปลว่าไม่มีรูปไม่สามารถที่จะกำหนด รูปได้ ถามว่าในภายในล่ะมีอะไรบ้างถ้าเราพูดถึงกสิณ10สิ่งที่ไม่เป็นอรูปที่ไม่สามารถที่จะกำหนดได้ ในกสิณมี10อย่างในนี้ท่านพูดไปแล้วกี่อย่างครับ4อย่าง อีก4อย่างที่เราเห็นชัดก็มาจากมหาภูตรูป แล้วก็มาจากสิ่งที่เราเห็นนั่นก็คือปฐวีธาตุ อาโปธาตุเตโชธาตุวาโยธาตุนี่ก็เป็นกสิณอีก4อย่างแล้วก็มีอีก2อย่างนั่นก็คืออาโลกสิณแสงสว่างแล้วก็อากาสกสิณก็คืออากาศหรือว่าช่องว่าง ในกายเนี่ยเรามีช่องว่างอยู่เยอะมาก ธาตุถ้าในอภิธรรมท่านก็จะบอกว่ากายของเรานี้มีธาตุ6นอกจากไอ้4ธาตุนั้นมีอะไรอีก อากาศธาตุ แล้วก็วิญญาณธาตุ ก็คือช่องว่างในกายแล้วก็ธาตุคือความรู้ ที่เกิดที่เรารู้สภาวะการเกิดดับในกายทั้งหลาย ทีนี้ทำไมถึงเราจะต้องเห็นการเกิดดับแล้วเราก็เห็นรูปสัญญาให้ชัด เพราะว่าเมื่อเราเข้าใจแล้วเนี่ยจิตของเราก็จะครอบงำ มีอำนาจเหนือกว่า จิตที่เราถูกครอบงำด้วยตัณหาสามที่จะเป็นไปในรูป ในเวทนาในสัญญาในสังขารในวิญญาณ ทีนี้มาพูดถึงการเกิดดับของรูปเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าการเกิดดับของรูปเนี่ยที่จะเป็นไปเพื่อวิปัสสนาญาณเนี่ยเราได้เห็นการเกิดดับเนี่ยมีกี่ลักษณะ เห็นการเกิดดับของนามรูปของขันธ์ห้านี้มี50ลักษณะ แบ่งเป็นการเกิด25ลักษณะดับ25ลักษณะรวมเป็น50การเกิด5มีอะไรบ้างเราบอกว่าการเกิดเนี่ย เห็นการเกิดเพราะว่าอวิชชาเกิดรูปจึงเกิดตัณหาเกิดรูปจึงเกิดกรรมเกิดรูปจึงเกิดอาหารเกิดรูปจึงเกิด นิพพติคือความสืบต่อทั้งหมดทั้งมวลนี้รูปจึงเกิดขึ้นนี่คือ5แล้วเอา5นี้ไปคูณขันธ์5เป็น25ฝ่ายดับก็เช่นเดียวกันอวิชชาดับรูปจึงดับ ตัณหาดับรูปจึงดับกรรมดับรูปจึงดับอาหารดับรูปจึงดับ นิพพติคือความสืบต่อทั้งมวลทั้งมวลนั้นดับรูปจึงดับ เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็เฉกเช่นเดียวกัน แต่เวลาน้อยอาจจะไม่ได้อธิบายเพิ่มแต่ที่ยกมาเนี่ยเพื่อจะให้เห็นว่า ถ้าเราต้องการที่จะทำอภิภายตนะข้อที่1 2 3 4ให้เกิดขึ้นได้เนี่ยเราต้องเข้าใจองค์รวมอย่างนี้ก่อน นะเมื่อเราเข้าใจได้แล้วเราก็ฝึกกำหนดรู้กำหนดละ จิตของเราก็จะครอบงำจะมีอำนาจเหนือกว่าจิตที่จะยินดีในรูปในอรูปทั้งหลาย เหล่านี้ได้ ทีนี้พอไปข้อที่5ข้อที่5เนี่ยท่านพูดถึงนีลกสิณ ทำไมถึงต้องทำกสิณ เพราะว่ากสิณเนี่ยพระพุทธเจ้าพระองค์ยกย่องว่าเป็นกรรมฐานที่ทำให้เกิดฌานได้ง่ายที่สุด ฌานครอบงำอะไร ฌานะเนี่ยฆ่าอะไรฆ่านิวรณ์ นิวรณ์5มีอะไรบ้าง กามฉันทะ กามฉันทะนิวรณ์ ที่เรียกว่ากามฉันทะนิวรณ์คือความพอใจความยินดีความกำหนัดความเพลิดเพลินความใคร่ ยิ่งในรูป เสียงกลิ่นรสสัมผัส เรามีความกำหนัดเพลิดเพลินยินดีมากจึงเรียกว่ากามฉันทะพยาปาทะ พยาปาทะก็พัฒนาต่อยอดมาจากปฏิฆะโทมนัสแล้วก็เป็นพยาปาทะการเก็บเอาไว้ ความผูกใจเจ็บพยาปาทะก็จะพัฒนาต่อยอดไปเป็นอุปายาส ข้อต่อไปก็ถีนมิทธนิวรณ์ ความง่วงเหงาหาวนอน บ่ายนี้ถูกถีนะเอาไปกินบ้างหรือยัง ยังนะโอ้โหสาธุ ข้อที่สี่ก็อุทธัจจะกุกุจจะความฟุ้งซ่านรำคาญใจ ความฟุ้งซ่านรำคาญใจข้อที่ห้าก็คือวิจิกิจฉาความลังเลสงสัย ฌานทั้งหลายเป็นปัจจัยไปเพื่อฆ่านิวรณ์ เพราะฉะนั้นเมื่อทำ อรูปสัญญาภายในการด้วยการกำหนด กสิณที่มนสิการของเขียวนีลกสิณเนี่ย ได้ก็ขึ้นชื่อว่าครอบงำนิวรณ์ได้ครอบงำอกุศลจิตได้มีใจเป็นใหญ่เหนือกว่าอกุศลธรรม นอกจากนี้แล้วพระองค์ยังสรรเสริญไว้ในส่วนอื่นๆหรือว่าสูตรอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายด้วยสมถภาวนา และโดยเฉพาะมรรคมีองค์8ที่เราได้ว่ากันสัมมาสมาธิคือปฐมฌานทุติยฌาน ตติยฌานจตุตถฌาน อันนี้คือข้อที่5ข้อที่6ก็ทำกสิณได้ด้วยการมนสิการสีเหลือง ปีตกสิณ ข้อที่7ก็ด้วยการเจริญกสิณที่มนสิการสีแดงโลหิตะ ข้อที่8ก็ด้วยโอทาตะสีขาวทีนี้สีเขียวในกายเรามีอะไรบ้างอรูปสัญญา ดูในกายเราสิโดยไม่ต้องออกไปภายนอกดูภายในในร่างกายมีอะไรบ้างที่เป็นสีเขียว เสลดก็สีเขียวน้ำดีในกายก็สีเขียวถ้าเราเห็น ลงเข้าไปข้างใน แล้วใครเคยไปดูผ่าศพเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าส่วนไหนบ้างที่เป็นสีเขียวในกาย สีแดง สีเหลืองในกายมีอะไรบ้าง กระดูกก็มีไขมันทั้งหลายใต้ชั้นผิวหนังนี่ก็เป็นสีเหลือง ฟันบางคนก็สีเหลือง โอ้สีเหลืองในกายนี่เยอะแยะ พอไปข้อที่7โลหิตะสีแดงสีแดงนี่เยอะไหมเยอะมากเลยน้ำเลือดก็สีแดง สีแดงเราจะเห็นเยอะในกายโอทาตะสีขาวสีขาวในกายเยอะไหม เยอะ อย่างด้วยเหตุอย่างนี้การมนสิการอย่างนี้การกระทำอย่างนี้เนี่ยขึ้นชื่อ อภิภายตนะมีจิตที่เราจะครอบงำมีอำนาจเหนือกว่าอกุศลธรรมทั้งหลายโดยมนสิการรูป นะเห็นรูปภายในแล้วก็ภายนอกมีขนาดเล็กขนาดใหญ่ เห็นอรูปภายในที่อาศัยรูปภายนอกขนาดเล็กขนาดใหญ่ ทำฌานให้เกิดด้วย กสิณสีเขียวกสิณสีเหลืองกสิณสีแดงแล้วก็กสิณสีขาวโดยเฉพาะกสิณสีขาว เดี๋ยวเราจะได้ว่ากันในส่วนของอากินใน วิโมกข์8โอทาตกสิณกับอโรกสิณเนี่ยสองอย่างนี้เป็นกสิณที่จะทำให้แล้วก็เป็นปัจจัยทำให้เกิดทิพจักษุได้ แล้วกสิณ10อย่างนี้สิ่งที่พระพุทธเจ้ายกย่องที่สุดคืออาโลกกสิณ อาโลกสิณเนี่ยเป็นปัจจัยอันเอกที่จะได้ทิพจักษุใครอยากได้ตาทิพย์ก็เจริญอโรกสิณอโรกสิณเนี่ยไม่ได้เพ่งแสงสว่างเพ่งดวงอาทิตย์นะ ใน ที่ไทยจะต้องเคยฟังหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านพูดไว้ดีมากเลยนะการทำกสิณเนี่ย การเพ่งกสิณเนี่ยไม่ได้ทำให้ติดตาแต่ต้องทำให้ติดใจ การที่เราจะทำให้ติดใจได้เนี่ยก็ต้องทำให้เกิดเป็นปฏิภาคนิมิตนะอุคหานิมิตมาก่อนนะทำให้ติดตา ปฏิภาคนิมิตก็ทำให้ติดใจแล้วก็สามารถที่จะกำหนดย่อขยายได้ อันนี้คือเป็นไปเพื่อฌานแต่ของเรานี่สิมันไม่เป็นไปเพื่อฌานมันเป็นไปเพื่ออกุศลแม่ไปดูรูปอันนี้แล้วก็ติดตาตึงใจเหลือเกินผ่านไป10 ปีแล้วก็ยังจำขึ้นใจได้ไอ้ที่มันเป็นอกุศลธรรมทั้งหลายเสียงคำชมเนี่ยเขาพูดไปเมื่อ10 ปีที่แล้วเนี่ยโอ้เห็นหน้านึกขึ้นได้เลยมันตรึงตาตรึงใจใช่ไหมแต่ที่มันเป็นไปเพื่อที่จะทำลายซึ่งนิวรณธรรมทั้งหลายนี่มันไม่ค่อยติดตราตรึงใจ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องฝึกไว้ท่านพูดไว้ดีมากแต่ทำให้และนี้เทคนิคของการทำอารกสิณเนี่ยก็มนสิการแสงสว่างไว้ภายในให้มากๆนะ แล้วก็สำหรับผู้ที่เรียนอภิธรรมน่าจะเคยได้ยินว่าการเจริญกสิณเนี่ยไม่ควรที่จะเดินหันหน้าเข้าหาพระอาทิตย์เพราะแสงแห่งพระอาทิตย์มีกำลังมากทำให้ตาผ้ามัวแล้วก็เวลาเราเห็นแสงพระอาทิตย์เกิดขึ้นในตาเวลาเราตาเราก็จะเห็นแสง สิ่งที่มันผ้ามัวทำให้ นิมิตที่เราเพ่งอยู่นั้น มีความผ้าเรือนได้สำหรับผู้ฝึกใหม่ๆที่แรกอาตมาก็ไม่เชื่อนะพอดีครูบาอาจารย์ที่ท่านเรียนอภิธรรมท่านมาพูดให้ฟัง อ๋อ แล้วพอเราดูจากความเป็นจริงดูกับกิริยา มันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆสำหรับผู้ใหม่แต่สำหรับผู้ที่ทำชำนาญแล้วไม่ใช่ปัญหาแต่เพราะว่ากำหนดได้ชำนาญแล้วอันนี้ก็ เป็นการอธิบายสรุปความของอภิภยตนะ 8โดยย่อแต่ part ที่2ก็จะได้พูดถึงวิโมกข์8ก็ขอถวายความเคารพไว้ในโอกาสนี้ครับ
ครับขอบพระคุณ ครูบาอาจารย์ที่ได้เมตตาให้ข้อคิดสะกิดใจที่เรามองข้าม บางคนก็คิดไม่ถึง